ทุกคนมันคือสุสานของเด็กจริงๆนะเฮ้ยมาดู ไอ้กอนกระดูก
โอ้โห ใช่เลย
กระดูกใครเห็นกระดูกกับกุ้งเนี่ย
ใช่เลย
เฮ้ยทำไมเขาไม่ฝังวะ ทุกคนอันเนี้ยตามความเชื่อธูปดอกเดียวอ่ะเขาไหว้ผีนะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเข้าใจว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียงที่สาม
เฮ้ย
มีเสียงที่สาม
มึงได้ยินปะ
ได้ยิน
เฮ้ยเป็ดใช่ได้หรือเปล่า เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สัตว์เจอผีเป็ด กูเจอผีเป็ด
นึกถึงผีเปรต
ไอ้เวนไป
ไป ผมว่ามันต้องมีอะไรอีก
เฮ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยผีกูเจอผีโดนดักไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ปะโอ้โห
ใช่เสียงนี้เลย
พี่
อยากเล่นด้วยเหรอ
เขาบอกเหงา
เฮ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้กอน
เขาบอกใช่ครับ มีคนนั่งอยู่หาเลยนะ สต็อป
เฮ้ยคือเราหันไวมากนะเว้ย
เฮ้ยเราต้องเคลียร์ให้รู้เรื่องนะเอาจริงอะ
ใช่เสียงนี้หรือมันมีอีกตัวหนึ่งวะ
เออว่ะ
กลัวไปด้วย แม่
<laughs>
แน่จริงมึงทำเสียงอีกสิ
เออ
อุ้ย
อะไรอ่ะ อุ้ย มันมีสองตัวมันมีพวกมันมีพวก
เอาเราลองแบบแบบท่องคาถาเรียกเขาไหม
วิยแก อ่ะอุ้ยคนหลอนนะ
จิเจลุนิจิตตังเจตสิกังรูปังวิญญาณังดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ถ้ายังรับรู้ได้ถ้ามีอยู่จริงขอให้ หล่อเหี้ยอะไรเลยก่อนไปสิครับ
Run.